สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สันติแทรกเตอร์ฟาร์มครับ วันนี้ก็เปิดร้านเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามานะครับ อัปเดตด้วยนะครับผม L40 นะครับ L4018 SP ตัวนี้เป็นตัวคานบนนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับนะครับผม 430,000 บาทครับ รถใช้งานอยู่ 600 ชั่วโมงนะครับผมกับแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะครับผม ส่วนคันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับผม สวยนะครับคันนี้นะครับผม น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้เปิดให้ดาวน์ที่ 20,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมกับแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะครับผม ดาวน์ 20,000 นะครับผมส่งงวดรายปีก็ได้นะครับผม รายเดือนราย6เดือนได้เลยลูกค้าเรียกได้เลยนะครับผมนะครับพิกัดแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นครับ ส่วนคันนี้ก็ติดจองมาแล้วนะครับผมเนาะ L36 อ๋อขออภัยนะครับผม L36 อยู่นี่ <laughs> L36 SP ก็อยู่ที่ 260,000 บาทนะครับผมตัวนี้ก็ L5018 SP นะครับผมนะครับคันนี้เปิดให้ดาวน์อยู่ที่ 70,000 บาทนะครับผมพิกัดแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะครับแล้วก็จะมีดาว 70,000 รถปี 67 ก็มีนะครับ L50 รถปี 67รถใช้งานอยู่หลักร้อยชั่วโมงนะครับผมแถบนี้ใช้งานอยู่หลักร้อยชั่วโมงนะครับผมสวยๆเลยนะครับส่วน M9540 นะครับ M9540 ก็คันนี้นะครับผมโอ้สวยครับคันนี้นะครับรถปี 61 ครับ M95 คันนี้รถปี 61 นะครับผมเนาะอุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ราคาอยู่ที่ 870,000 บาทนะครับผมนะครับ 870,000 บาทยางหน้าสวย ยางหลังก็สวยนะครับผมสวยๆเลยนะครับนี่ครับคันนี้ก็รถปี 67 ครับ <coughs> ใช้งานชั่วโมงหลักร้อยนะครับผมสันติแทรกเตอร์ฟาร์มครับนะครับผม 062-862-2175 ครับผม